ก็ map ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็น map showcase ของ Pet Simulator X นะครับ ที่กำลังจะมาอัปเดตในอัปเดตหน้านั่นเองนะครับ ก็จะมีหิมะมีอะไรหลายอย่างเลย ธีม map ก็จะประมาณนี้นะสำหรับอัปเดตหน้า ซึ่งตอนนี้นะครับจะสังเกตว่าผมยังไม่สามารถกดไป map เปิดไข่ได้นะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นคริสต์มาสอีเวนต์แน่นอนนะครับ เหมือนฮาโลวีนอีเวนต์นะครับ ก็ฮาโลวีนอีเวนต์ตอนนั้นเนี่ยเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับทุกคน เนื่องจากมันเข้าถึงผู้เล่นธรรมดาได้แบบว่า โอ้พอสมควรเลยทุกคน แล้วก็สามารถเปิดสุ่มอะไรได้แบบเยอะมากๆ <laughs> I like money <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ โอ้โห ก็มีโน้ตกัดเจ้าของเกมเยอะเหมือนกันนะทุกคน ตรงนู้นก็มีคำว่า I like money อีกอันหนึ่ง เนี่ยทุกคนรายละเอียดเขาแบบอันนี้มากเลยอ่ะ อันนี้ขนาด snowman เนาะ มีอะไรนะ ที่คาดผมอ่ะของเพรสตันอ่ะ สีส้มๆเนี่ย ซึ่งเป็นของ limited ประมาณ 6-7 หมื่น Robux นะทุกคน เฮ้ย แล้วตัวชี้เมาส์ผมมันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ผมอยากรู้เหมือนกันเขาจะให้ตี snowman ไหม เพราะว่าตอนนี้ที่รู้แน่ๆคือมันอาจจะมี Santa sleigh ให้เราตีนะ เดี๋ยวผม teleport ให้ดู แล้วก็นี่เลยนี่เลยนี่เลย อันนี้เลยเห็นไหมตรงเนี้ย ซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะให้ตีนะ ตอนแรกผมนึกว่ามันอาจจะเป็นสเก็ตบอร์ดเป็นอะไรเงี้ย แต่เห็น loot bag เห็นอะไรเงี้ย ผมรู้แหละว่ามันเป็นที่ตี เพราะว่าใน Pet Simulator ภาค1นะครับ มันมีแบบนี้เลย ก็นี่เป็น Pet Simulator ภาคแรกนะครับ ที่ออกมาเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้คืออัปเดตล่าสุดนะครับ เป็นอัปเดตเนี้ย แล้วมันก็จะมีไอ้ตรงเนี้ยรถซานต้าเนี่ยที่ตียากมากๆทุกคน ซึ่งคราวนี้มันก็อาจจะมีอันนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นค่าเงินใหม่ มี map ใหม่ มีอะไรใหม่ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจหรือว่าอาจจะไปตีกล่องที่ Heaven ยังไงก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าคือมันจะมีอีเวนต์เหมือนอีเวนต์ฮาโลวีนอ่ะ ซึ่งน่าสนใจมากๆ จะสังเกตนะครับว่าตอนนี้ที่ผมเข้าเกมนี้มาเนี่ย ด้านข้างนะครับ มันก็จะมีเหรียญอันเนี้ย ซึ่งเหรียญใหม่อันนี้ก็จะเป็นค่าเงินใหม่ของเกมเลยนั่นเองนะทุกคน และก็ใน leak นะครับ มันจะมีรูปรูปนี้ Pet Data Huge Santa Cat นะครับ ซึ่งทุกคนมันเหมือนตอนฮาโลวีนอะตอนฮาโลวีนเราจะมีแมวยักษ์ที่เป็นฟักทองใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นแมวยักษ์ที่เป็นซานต้านะทุกคน ซึ่งสามารถสุ่มออกมาได้ สามารถสุ่มที่ตู้ตู้หนึ่งแล้วก็มีออกมาได้นั่นเองนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นอันเนี้ยไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นอีกอันนึงคืออันนี้นะ แต่ผมว่าไม่น่าใช่อันนี้หรอก เพราะว่าอันนี้มันจะไปซ้ำกับแมวยักษ์อันเดิมนะครับทุกคน คือผมเข้าใจว่าสัตว์เลี้ยงอ่ะหลายตัวอาจจะมีการใส่หมวกคริสต์มาสแบบเนี้ย นี่เป็น Santa sleigh อย่างที่ให้ดูไปเมื่อกี้ หรือว่าอันนี้อาจจะเป็นสเก็ตบอร์ดก็ได้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าคนละอันหรือเปล่า แล้วก็อันนี้ก็จะมีตู้สุ่มอยู่ประมาณนี้นะ ก็มีตัวทองตัวธรรมดา ซึ่งผมเข้าใจว่าก็เปิดตัวธรรมดาเหมือนเดิมคุ้มกว่าแน่นอน เพราะว่าตัวทองอ่ะมักจะแพงกว่าตู้ธรรมดาประมาณเกือบ10 เท่านะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงเพิ่มเติมทุกคนมีประมาณนี้ นั่นแหละดูจากข้อมูลทุกอย่างแล้วนะครับ มันก็เหมือนคล้ายๆกับอีเวนต์ฮาโลวีนเว้ยทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีแมวยักษ์ที่สามารถสุ่มได้นะ โอ้โห ผมว่าคนครั้งนี้คนคงไปสุ่มกันเยอะมากๆ เพราะว่ารอบที่แล้วนะครับ ก็มีคนได้แล้วก็คนไม่ได้ แต่ผมเห็นในกลุ่ม Facebook มีโพสต์ได้กันอ่ะค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันครั้งนี้ผมก็จะลองตามล่าหาดูบ้างนะว่า ถ้าเกิดว่าสุ่มไปเรื่อยๆเราจะได้ไหมแมวยักษ์อะ อัปเดตหน้าก็จะเป็นยังไงก็ลองลุ้นชมและติดตามกันได้นะครับ ซึ่งอัปเดตนะครับจะมาวันที่ 18 นั่นเองนะครับ วันนี้วันที่ 15 ก็อีกประมาณ 3 วันเนาะได้มีการเคาน์ดาวน์แล้วเรียบร้อยนะครับ แน่นอนก่อนอื่นเลย map ทั้ง map จะเป็นหิมะรวมถึง <laughs> Tech World ด้วยทุกคน นี่เลยคือทั้ง map แบบโอ้เป็นหิมะหมดเลยทุกคน แต่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตหน้านะครับ ก็ถ้าใครตื่นเต้นกับอัปเดตหน้าก็สามารถกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ